สนับสนุนโดยซีเนสต้าไฟเบอร์และคอลลาเจน
สวัสดีครับผมพี่เดย์นะครับหรือพี่เดย์เพชรกล้าเด็กจากนำโชคนั่นเองนะครับและแล้วนะครับงวดวันที่1กรกฎาคมก็อยู่ในมือผมแล้วนะครับผมซื้อลอตเตอรี่มาเรียบร้อยแล้วนะครับแต่ก่อนอื่นนะครับอย่าลืมกดหัวใจให้กันด้วยอย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดแชร์ให้กันด้วยนะครับเป็นอย่างไรบ้างครับงวดที่ผ่านมาส่วนตัวของผมนะครับก็ถูก92นะครับ9ใบด้วยกันนะครับแล้วก็ถูก228นะครับเลขท้าย3ตัวนะครับอีก3ใบที่ซื้อ92ซื้อวันที่หวยออกพอดีเลยก็เลยไม่ทันที่จะเอาคลิปมาแบ่งปันนะครับแต่ไม่เป็นไรครับขอให้งวดที่1กรกฎาคมทุกท่านโชคดีถูกลอตเตอรี่ถูกหวยนะครับ สาธุขอให้ทุกท่านถูกลอตเตอรี่ถูกหวยในวันที่1กรกฎาคมนี้ถ้าทุกท่านตอบรับคำอวยพรนะครับขอให้ทุกท่านพิมพ์คำว่าสาธุใต้คอมเมนต์นี้นะครับสาธุให้ทุกคนมีโชคมีลาภแล้วก็ถูกหวยนะครับและวันที่1กรกฎาคมนะครับ เป็นวันศุกร์นะครับดังนั้นสีเสื้อที่จะใส่เพื่อเสริมโชคลาภเพื่อจะเรียกทรัพย์ได้แก่สีชมพูนะครับสีขาวแล้วก็สีเหลืองสีเสื้อที่ใส่จะเสริมโชคลาภก็คือสีชมพูสีขาวแล้วก็สีเหลืองนะครับและไม่เป็นการเสียเวลานะครับลอตเตอรี่อยู่ในมือผมแล้วนะ ลอตเตอรี่งวดวันที่1กรกฎาคมนะครับ ผมซื้อมาแล้วนะครับ มีเลขดังนี้นะครับเลขแรก65 65 56 56 59 59 95 95 28 28 82 82เลขนี้ชอบมากเลยครับ67 67 76 76 79 79 97 97 15 15 51 51 61 61 16 16 91 91 19 19 03 03 30 30 98 98 89 89และสุดท้ายครับ39 39 93 93ก็เป็นทั้งหมดทั้งมวลนะครับ11คู่เลขที่ผมนำมาแบ่งปันให้กับทุกๆท่านนะครับก็อยากให้ทุกท่านนะครับซื้อลอตเตอรี่นะครับผมและอย่าลืมนะครับวันที่1นี้นะครับสีเสื้อที่จะใส่จะเสริมโชคลาภก็คือสีชมพูสีขาวแล้วก็สีเหลืองและก็ขอให้ทุกท่านนะครับโชคดีถูกลอตเตอรี่ในงวดนี้นะครับถ้าทุกท่านตอบรับความอวยพรพิมพ์คำว่าสาธุใต้คอมเมนต์นี้นะครับสาธุให้ทุกท่านโชคดีถูกหวยในงวดนี้นะครับผมให้ทุกท่านโชคดีรวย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 นะครับผมสวัสดีครับ